หลุดโลก จ้าไม่ไปไหนแล้วจ้าอยู่บ้านดูลูกจ้า
เมียโทรมา
เมียโทรมา เอ้า
พี่ เอ้าไม่ไป
ไปไหนพัน
พี่ตาเขาเรียกไปหาพี่เขาบอกว่าโบนัสอะไรมาให้พิเศษสำหรับนักแสดงโอ้พี่หม่ำได้ เป็นลังอ่ะ พอดีพี่ตาแกแลกเหรียญมาให้
เป็นลังหนอนรถไฟหรือเปล่า
แล้วแต่ข้างหน้าผมว่าพี่หม่ำได้เหยียด10 ล้านอ่ะโบนัสเนี่ยเกือบ10 ล้านอ่ะ
ทำไมเราจะไม่ได้นะ
พี่ส้ม
เอาเท่งยังไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้เนี่ย
ตุ๊กกี้เห็นพี่ตาบอกว่าได้บ้านเลยมั้งผมไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าแต่ผมน้องใหม่ไงพี่เท่งอยู่มาก่อนพี่โหน่งน่าจะประมาณเกือบ13
ยัง
ล้านได้ครับ
แต่เราก็ไม่ได้หวังเงินหวังทองเราทำงานเพื่อใจอยู่แล้ว
โอ้
แล้วใจไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
โนไม่ได้อย่าไปยอมเรื่องนี้ไม่ได้หรอกเราทำงานนะ
เออ
เขาอาจจะมีเหตุผลของเขานะอาจจะแบบว่าทีหลังก็ได้มั้งเท่งกับโหนง
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้เลยอะ
ไม่ให้เขามีเรื่องชั้นห้าอยู่ไม่ได้อะ
ทำไมอะ
ลอง
มันดึกแล้วไงจะอยู่ไหมเขากลับบ้านเขาสิ
ไป
นี่ตลกเรื่อยเลยอ่ะ
ถามเลยไปถามกันเลย
ชั้น 5กดลิฟต์นะอย่าขึ้นบันไดเดี๋ยวเหนื่อย
เคลียร์
แม่งนี่ผมไปแลกมาให้มันดูหนาๆจริงๆได้มา1,000 เดียวพี่
ไปหาพี่ตาจริงไหมนายโหน่งเนี่ย
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วพี่
หน้าตาไม่ดีแต่ว่าแหมมีซองมาด้วย
เอ้ย
ต้องหาอาชีพกันแล้วพี่เอ้ย
ทำไมอ่ะ
แบนๆนี่
ก็ทำไมอ่ะ
เช็คใช่ไหมเนี่ย
เช็ค
เช็คบ้าเลยเหรอเขาให้ออกแล้ว
เฮ้ย เรียนนายโหน่งแช่ช่าหรือชูศักดิ์เอี่ยมสุขด้วยทางบริษัทจำเป็นเหลือเกินต้องคว่ำบาตรคุณ
โอ้ มันพอๆกับประเทศนะพี่เนี่ย
ณแต่วินาทีนี้ห้ามคุณเข้ามาในบริษัทเพราะจะเป็นเสนียด
ความบาท ลบพอยเหรอพี่ โอ้
เป็นกระลีของบริษัท วงเล็บห้ามขับรถผ่านแถวรังสิตด้วย
โห
มึงกลับบ้านยังไงวะเนี่ย ห้ามขนาดนั้นเลย
มันเรื่องใหญ่เหรอพี่
เนื่องด้วยคุณทำตัวไม่เหมาะสม
เนี่ย
ไปโวยเข้าสิ
แอบไปมีความสัมพันธ์
กับใครพี่
กับแม่บ้านจำเป็นเหลือเกินผมต้องงดงานคุณ
ก็
กี่เดือน
วงเล็บคือไล่ออก
ผมบอกแล้วไงไอ้คุยเรื่องเงินเรื่องทองยังไปคุยกับพี่เขาอ้าวนี่
ใครอะ
พี่ตาเขาฝากมาให้
ไอ้เท่งโอ้โหคำแรก
ว่าไงสรุปว่าไงพี่
พักงาน
กี่เดือนพี่
ระยะสั้น
อ๋อไม่กี่เดือน3 เดือนมั้ง
4 ปี
เขาฝากมาให้
มึงไปคุยกันไปคุยยังไงอะ
ก็คุยอย่างที่บอกกันแหละว่าพี่เท่งก็สั่งมาไม่ดีเป็นเจ้านายยังไง
พี่ตาไม่ดี
โบนัสอะไรลืมหรือไง
ทำไมไม่ยอมจ่าย
เฮ้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยคุย
พี่เท่งเคลียร์ดีกว่า
เราต้องไปคุยพี่ตาแล้ว
รู้แล้วเอาให้ไปฝากไปด้วย
อะไร
อันนี้ไง
ใช่ ไปเร็ว
โอ้